เดินทางจากนนทบุรีไปจังหวัดตราดใช้น้ำมันกี่บาทไปยากไหมวิ่งถนนเส้นไหนดีการเดินทางของเราจะเจออะไรบ้างมาดูกันในคลิปนี้ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมพวกเราจะขอรีวิวการเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีไปจังหวัดตราดนะครับผมด้วยระยะทางที่มากกว่าสามร้อยกิโลเมตรนะครับผมด้วยรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Finn นะครับ สำหรับรถคันนี้ของเราก็ใช้มาแล้วมากกว่า สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับผม โดยใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ในการเดินทางนะครับ เพราะพวกเรามักจะขี่แช่รถแบบยาวๆนะครับก็ไม่ค่อยได้พักสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนเบาะรถนะครับผมพวกเราก็ทำมาแล้วนะครับโดยการเสริมความหนาของฟองน้ำให้มากขึ้นนะครับเพื่อเหมาะสำหรับการเดินทางไกลๆนะครับผม เพราะของเดิมที่เป็นเบาะติดรถนะครับผมเดินทางไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยเราก็จะเริ่มปวดก้นกันแล้วครับ แต่หลังจากที่ไปทำเบาะมาใหม่พวกเราก็สามารถลากได้ยาวๆนะครับถึงสองร้อยกิโลเมตรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็แนะนำให้พักตามร่างกายของเรานะครับแล้วก็คนซ้อนไหวนะครับบางทีฝืนไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะครับผมเอาที่เราขี่สบายๆก็แล้วกันนะครับ ตอนที่ออกจากกรุงเทพนะครับผมพวกเราก็ใช้เส้นทางเกษตรนวมินทร์นะครับมาออกตรงรามอินทรานะครับผมเพื่อเข้าถนนหมายเลข 304 สุวินทวงศ์นะครับ ไปยังจังหวัดฉะเชิงเทราโดยถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เลี่ยงรถติดได้ดีนะครับผมเส้นทางนี้จะไม่เหมือนกับเส้นทางที่วิ่งจากสมุทรปราการเข้าชลบุรีนะครับผมไปตามเส้นทางบูรพาวิถีนะครับเส้นทางนั้นอ่ะสำหรับผมเนี่ยถือว่ามันเข้าเมืองเยอะไปหน่อยนะครับผมแล้วก็มันทำเวลาได้ไม่ดีเท่ากับเส้นทาง 304 ครับ
ตอนนี้ก็เข้าเขตฉะเชิงเทราแล้วนะครับ บนถนนเส้นสุวินทวงศ์วันนี้ก็ถนนโล่งๆนะแต่ไอ้ฝั่งกทมนี่รถติดติดนะครับผม
พอช่วงนี้นะครับผมรถติดมากพวกเราก็เลยพักทานอาหารกลางวันกันนะครับในระหว่างทางเราพักกันจุดนี้นะครับผมประมาณสักยี่สิบนาทีก็ออกเดินทางกันต่อครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose?
ตอนที่เลี้ยว ซ้ายนะครับผมเข้า
What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
ตัวเมืองฉะเชิงเทราเนาะก็เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆสำหรับพวกเรานะครับคือผมเนี่ยล็อกโทรศัพท์ไม่ดีนะครับผมทำให้โทรศัพท์ของเราร่วงนะครับผมก็ยังดีครับที่รถตามหลังมาของเราเนี่ยเขาจอดชะลอให้พวกเราเก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับผมให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมในการติดตั้งโทรศัพท์กับที่จับมือถือหน้ารถเนาะให้ขันให้แน่นนะครับผมอย่าลืมแบบพวกเรานะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุณอาจจะเสียโทรศัพท์อันเป็นที่รักของคุณไปนะครับผมโชคยังดีครับพวกเราใช้งานโทรศัพท์ได้ปกตินะครับแค่ตัวกระจกกันรอยเป็นรอยมากกว่าเดิมแค่นั้นครับผม ก็ผ่านตัวเมืองนะครับผมฉะเชิงเทราเราจะวิ่งเข้าถนนเส้น สามสี่เก้า นะครับ ระหว่างทางก็มีโบกมือทักทายกันมาบ้างนะครับ โดยเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางเข้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับผม แล้วก็สองข้างทางนะครับจะเป็นไร่นานะครับผม แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับผมเป็นช่วงๆนะครับ แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆมาเส้นทางนี้ถ้าน้ำมันใกล้จะหมด แนะนำก็ให้เติมให้เต็มถังจะดีที่สุดครับผม จนกระทั่งนะครับผมเรามาถึงตรงทางแยกนะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่หมายเลข สามสี่สี่ นะครับผม เส้นทางนี้ผมก็จะวิ่งยาวๆเลยนะครับ จนมาถึงทางแยกเลี้ยวเข้าถนนหมายเลข สามหกสี่แปด เส้นทางเนี้ยก็เป็นเส้นทางถนนเลี่ยงเมืองแกลงนะครับผม ผมจะไม่เข้าตัวเมืองระยองนะครับ เพราะเข้าไปก็จะไปติดไฟแดงนะครับผม ทำให้พวกเราเนี่ยเสียเวลาในการเดินทางไปอีกเยอะนะครับ ขี่ยาวมาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงสามแยกบายพาสนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายครับผมเข้าถนนสุขุมวิทหมายเลขสามนะครับ เส้นทางนี้เราก็ยิงยาวๆเลยครับ ผ่านอำเภอนายอามนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ไปจนถึงเมืองจันทร์นะครับผม เมื่อมาถึงตัวเมืองจันทร์นะครับผมเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ้อมตัวเมืองไปนะครับ ใน จี พี เอส มันก็จะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองให้เลยนะครับผมไปบนเส้นทางหมายเลขสามนี่แหละครับ ออกจากตัวเมืองจันทร์ได้แป๊บเดียวนะครับผมเราก็เริ่มเจอเม็ดฝนที่เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ พวกเราจึงตัดสินใจนะครับ หยุดพักรถ แล้วก็ใส่เสื้อกันฝนนะครับ เพื่อเตรียมตัวรับกับฝนที่เทกระหน่ำลงมาระหว่างทางที่เราจะขี่รถไปเนาะแต่สุดท้ายนะครับ เราขี่ไปได้แค่ไม่กี่นาทีนะครับผมพวกเราก็เจอฝนกระหน่ำระหว่างทางนะครับผมในตัวเมืองจันทร์นี่แหละครับ และฝนมันก็ตกหนักมากครับจนเรามองทางไม่เห็น พวกเราก็ตัดสินใจหยุดพักรถกันตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงสี่แยกเขาไร่ยาแล้วนะครับผม จังหวัดจันทบุรีนะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายของเราไปเนี่ยก็เป็นเขาคิชฌกูฏเนาะ ไม่รู้ตอนนี้มีขึ้นหรือเปล่า โอ้ย หนาวดิ ติดฝนจ้า ตอนนี้เราติดฝนนะฮะผม โอ้ ฝนแยกทุ่งดีเนาะ หนาวมาก ไม่ไหวเลย ดูใส่เสื้อกันฝนมา
ก็หลังจากที่เราติดฝนกันอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับผม พอฝนหยุดเราก็รีบออกรถทันทีนะครับผม ไม่งั้นมันจะมืดซะก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พวกเราก็ขี่รถกันไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นถนนมันเปียกเนาะ กลัวรถลื่นนะครับ ก็ต้องขี่ไปด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม ขับอยู่ประมาณ แปดสิบ ได้นะฮะ ขี่รถไปจนถึงแยกปากแซงนะครับผม จากนั้นเราก็เลี้ยวขวาครับผม วิ่งยาวๆไปตามป้ายนะครับ ที่บอกว่าเข้าสู่จังหวัดตราดนะครับผม โดยระยะจากปากแซงนะครับ ไปจนถึงจังหวัดตราดนะครับผม วิ่งยาวไปอีก เก้าสิบ กิโลนะครับ ก็จะเข้าสู่ตัวเมืองตราดได้เลย ตามระยะทางนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดนนทบุรีถึงตราดนะครับผม ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ พวกเราเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบแปด บาทนะครับผม พวกเราเติมไปทั้งหมด สี่ ถังนะครับ รวมเป็นเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท แต่จริงๆแล้วพอถึงที่หมายนะครับผม พวกเราก็เหลือน้ำมันในถังเนี่ยขวาครึ่งถังเลยนะครับ ก็เจ้า Yamaha Finn คันนี้นะครับผม เฉลี่ยแล้วนะครับ ตกกิโลเมตรละไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็รถของเราเองก็แบกของกันไปพอสมควรครับผม รวมถึงน้ำหนักของคนขี่และคนซ้อนด้วยครับ อาจจะมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ความเร็วหน้าไมล์นะครับ ของรถที่พวกเราใช้วิ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็บางช่วงนะครับที่ฝนตกนะครับ พวกเราก็ลดความเร็วมาอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลานะครับผมที่เราออกจากจังหวัดนนทบุรีคือตอนเที่ยงนะครับ ไปถึงตราดก็ประมาณ สองทุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นการจอดรถนะครับผม พักเติมน้ำมัน พักทานข้าว แล้วก็หยุดรอฝนตกนะครับผม เพราะว่าพอเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยฝนก็ตกแบบชุ่มฉ่ำเลยครับผม ทำให้พวกเราเนี่ยมองทางไม่เห็นเนาะ ก็จอดพักกันดีกว่ารอจนฝนซานะครับผม แล้วค่อยขี่รถออกไปตามเส้นทางไปให้ถึงที่หมายของเรานะครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครับ และเมื่อเราเห็นงอบตรงจุดนี้นะครับ แสดงว่าพวกเราเนี่ยมาถึงจังหวัดตราดแล้วครับผม และเพื่อนๆล่ะครับผมเวลาขี่รถไปตราดเนี่ยผมใช้เส้นทางไหนกันบ้างครับผม ทำเวลาได้ดีไหมนะครับผม ค่าน้ำมันเนี่ยหมดกันไปเท่าไหร่ครับผม เวลาไปเที่ยวภาคตะวันออก คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์พูดคุยกันได้นะครับผม เผื่อบางทีพวกเราเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ในการเดินทางต่อไปของพวกเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ